สวัสดีฮะทุกคน วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการ Import โมเดลจากไฟล์ Blender อื่นเข้ามาสู่ไฟล์ Blender ที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับ มีวิธี port อยู่ สอง วิธีนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน อย่างแรกนะครับ เราเข้าไปที่ไฟล์ครับ จะเห็นตรงนี้จะมีลิงก์กับ Append นะครับ นี่คือทั้ง สอง วิธีครับ แต่ สอง วิธีนี้แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ หลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้ว เราก็ต้องหาที่อยู่ของไฟล์ Blender ที่เราต้องการจะลิงก์นะครับ ของผมจะลิงก์เป็นตัวโลโก้นะครับ ต่อมาก็เข้าไปที่ Object นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลิงก์เป็นโมเดล แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการลิงก์แค่สีให้ไปที่ Material นะครับ แต่ของผมต้องการเป็นโมเดล ผมต้องการตัวอักษร text ตัวนี้ผมกดลิงก์เลยครับ ทีนี้ผมลิงก์มาแล้ว คุณก็จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ผมมีฟอนต์จากไฟล์ Blender ของโลโก้ของผมแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้หลังจากลิงก์มาคุณจะยังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย เพราะการลิงก์คือการเอาโมเดลของไฟล์นั้นมาแสดงให้คุณดู คุณจะไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้เลยจนกว่าคุณจะ duplicate มัน ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันส่งผลอะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ไฟล์ Blender ของเรานั้นมีขนาดเล็กลง ข้อเสียของมันคือคุณต้อง duplicate ก่อน คุณถึงจะใช้ได้ ถึงจะขยับได้ แล้วถึงคุณจะ duplicate มา คุณจะเห็นทางด้านขวานะครับว่าตัว Material ก็ต้อง duplicate อีกรอบหนึ่งถึงจะเปลี่ยนสีได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว Append กันดีกว่าครับ ตัว Append นั้นมีข้อแตกต่างนั่นคือเมื่อ port มาแล้วจะเห็นได้ว่าไม่มีตัวลิงก์ใดๆ จะเห็นได้ว่าตัวลิงก์นั้นจะมีเครื่องหมายโซ่ นั่นคือขยับไม่ได้ ส่วนการ append มานั้นไม่มีอะไรเลย Material ก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับอ้อแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างของตัวลิงก์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ duplicate อะไรไว้ หลังจากคุณลิงก์มา ถ้าเกิดว่าไฟล์ต้นฉบับนั้นเปลี่ยนชื่อ ย้ายที่ หรือไฟล์หาย หรือลบไฟล์ ตัวที่ลิงก์อยู่นั้นจะหายไปเลยนะครับ มันจะกลายเป็นแค่ empty เปล่าๆ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ทุกคนก็รู้วิธี port โมเดลจากไฟล์ Blender ไฟล์อื่น เข้ามาสู่ไฟล์ Blender ที่เรากำลังทำงานแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการชมคลิปแบบนี้ต่อๆไปจากผม รบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right.